สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ roll bun ขนมปังโรไส้คัสตาร์ดสับปะรดลูกเกดตราฟาร์มเฮาส์นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นรสชาติใหม่ของเขานะครับเดี๋ยวชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ส่วนมากนะครับขนมปังโรที่เรากินนะครับที่พี่อันเจอนะก็จะมีลูกเกดกับสับปะรดเฮ้ยแต่สับปะรดกับผสมลูกเกดจะไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าไอตัวนี้นะครับราคายี่สิบบาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับช่วงโปรโมชั่นเหลือสิบแปดบาทนะครับก็ซื้อให้ทันด้วยนะครับโปรโมชั่นนะครับเลยได้ลดตั้งสองบาทอ่ะแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมี แป้งสาลี นม ไข่ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอาจจะมีถั่วที่มีเปลือกแข็งใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะส่วนในเรื่องของไส้คัสตาร์ดสับปะรดภูแลลูกเกดนะจ๊ะไส้คัสตาร์ดสับปะรดลูกเกดนะครับเราได้มา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยก็ครึ่งหนึ่งของอันนี้เลยนะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่สิบเก้ากรัมและก็เขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะแต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะนี่นี่ดูดูดูนี่เห็นไหมนี่นี่ไอ้นี่ก็คือสับปะรดนี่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 ก็คือลูกเกดเออตรงนี้นะครับเป็นกระดาษนะจ๊ะกินไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องแกะกระดาษออกมาก่อนนะจ๊ะ อย่าเผลอเอาเข้าปากนะครับระวังด้วยมีกระดาษรองให้ขนมปังตัวอื่นของfarmhouseไม่มีขนมปังรองนะส่วนมากจะไม่ค่อยมีกระดาษรองนะครับแต่ว่าตัวนี้มีนะจ๊ะมา โอเคกลิ่นก็ มีกลิ่นสับปะรดอยู่หลับตาดมเนี่ย โอเคสับตาดมเนี่ยเป็นขนมปังสับปะรดเลยมาชิมรสชาติจ้ะ อืม อ่ะกินเกือบหมดแล้วเลยรสชาติได้เขาบอกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับราคาถือว่าทำได้ดีเลยนะอย่างแรกนะครับคือถ้าเกิดในเรื่องขนมปังไม่ต้องสนใจนะครับของfarmhouseเนี่ยคือ ขึ้นชื่อแล้วเรื่องความนุ่มนะครับแป้งดีใน rate ของราคาfarmhouseอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต่างกับตัวอื่นของfarmhouseอ่ะคราวนี้เรามาดูครับในส่วน นี้จ้า สับปะรดนะครับ เราเริ่มเป็นสับปะรดอย่างนี้จ้าซึ่ง ก็คือ สับปะรดเชื่อมมาแหละ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ลูกเกดเนี่ยก็เจอลูกเกดแบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่นี่จ้ะ กินไปแล้วนะครับเราก็จะกัดเจอเนี่ย ความ แห้งนะครับไม่ได้ความจืดความจืดของขนมปังนะครับกัดแล้วตัดด้วย รสชาติความหวานของสับปะรดแล้วก็ ความเปรี้ยวปนหวานของลูกเกดความจริงอ่ะถ้าเกิดลูกเกดได้เปรี้ยวกว่านี้จะดีมากนะครับมันจะกลายเป็นการตัดรสจืด หวานของสับปะรดแล้วก็เปรี้ยวแบบลูกเกดอันนี้กลายเป็น จืดของ ขนมปัง หวานสับปะรดแล้วมันก็จะเป็นแบบหวานลูกเกดอ่ะความจริงให้ถ้าเกิดมัน ได้ลูกเกดเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะครับไม่กลายเป็นว่าจืดเปรี้ยว จืดหวานเปรี้ยวเฮ้ยจะตัดกันในลงตัวมากกว่านี้นะครับแต่เทียบกับราคายี่สิบบาทนะทำได้ดีมากๆขนมปังก็ดีด้วยนะครับขนมปังนิ่มด้วยอ่ะ โดยไม่ต้องตกใจครับกับ farmhouse คือคือชื่อของเขาคือเรื่องขนมปังนิ่มอยู่แล้วเออนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วถ้าเทียบกับ rate ราคาอืมใช่ใช่ลืมไปนะครับเมื่อกี้ ไอ้ตรงกลางนะ มันก็จะเป็นนะครับ ไส้นะครับของ สับปะรดแบบเต็มๆนะครับเห็นไหมตรงวงกลมตรงกลางอ่ะตรงกลางเนี้ยมันจะมีไส้สับปะรดเต็มๆก็เฮ้ยช่วยเพิ่มรสชาติครับตัวนี้พูดตรงเลยเด่นสับปะรดถ้าเกิดใครชอบสับปะรดเนี่ยก็จะได้แต่ถ้าเกิดใครนะครับชอบว่าพี่อั้นผมจะต้องกินเด่นลูกเกดตัวนี้ไม่ใช่นะครับหรือว่าสับปะรดกับลูกเกดผสมกันไม่ใช่ตัวนี้ออกเป็นสับปะรดนำแล้วก็จะมีลูกเกดเสริมเสริมย่อยๆตามโอเคถือว่าทำได้ดีทำได้ดีครับโอเคครับเราเจอกันรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้จ้ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ